บายดีป้าลุง
ตอนนี้อยู่ไส
อยู่เรือนลุง
ไป
มา
ผมไปแนมเบิ่งหน้ามัน คือกันสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไผไปไสเบิด
จ้าแตกแถวภายใน
เฮ็ดหยังอันนี้
จ้าสวัสดีพี่น้อง
สิปลูกอีกแหละ
พอแล้วไว้แนวเลยเนาะ
นั่นแหละสิเอาในมันไว้ปลูกบ่
เออ
เออ มันบ่ทันเด้ออันนั้นสูข่อยยังว่ามันต้องกระเหิม โฮมไว้นี่นะช่องสามหมากนี่ก็เหลือ
ต้นข้าวโพดไผใส่นี่นะ
ยังรวยผัวหมากแล้ว
อืม
ไปพี่น้องผักงัว คันบ่ผักผัดกินแต่ใบแล้วมันกินบ่ได้
ยัง ยังครึ่งหนึ่ง
นี่เก็บไปเก็บมาแล้วหมากอ่อนแล้วก็สั่งยาอย่างเขียวอีก
ฮะ
อย่าอย่ารวยเก็บไปเก็บมาเพราะว่ายัง
ยายรวยคือมื้ออั่นงานแท้บ่ เฮาน่ะเฮาก็ได้ว่ามันบ่ทันอันนั้น ไปเบิ่งเพราะว่า ไปเบิ่งเพราะว่าเจ้าสิแก่เบิด
เบิดแล้ว
อ๋อเราเราบ่งามแล้วมีแต่พาไปนอกเนาะเราเราไปพาไปดิ
มาหกข้างพี่ฮะ
ตัวหาโลกไป
อัมราไปไส
มาแต่กูยังบ่ได้เห็นอำมาลามาแต่ตลาดนะ
อืม
จังนางไปใช่ เออบ่เห็นรถนางที่เป็นนางไป
ขายจนเบิดบ่ยายของเจ้านะ อ๋อ
เขาที่เขานอนตายค่ะ
ขายไปหลายปานใด
บ่กี้ไปใส่
นั่งอยู่นี่ กับหมาน่ะบ่ได้ถืกกัน โอ้ย เออ โอ้ย อีแม่ลงขวดมา
บ้านเพื่อ
เสาบ่ได้ไป
เขาย่าเอาเลยมาอีกแล้ว
อืม
บ่ได้
โอ้
อืม
ยายยายไว้ละมาเองบาทนี่เด้อขับรถมาโลดคันสิฮอดน่ะเด้อ
มาบ่ได้
ได้
โดยนะแม่ ตอบแม่ใหญ่นะแม่ โอ้ย
อีกจะเจ็ดแปดปีก็บ้าได้แหละห้าหกปีนี่แหละ
ว้า
โอ้ย คักโพด
เออ
<laughs>
กูมือนี่
เราก็มาอยู่พี่แหล้วจักหน่อยนี่ก็
มาอยู่พี่เด้อ
เบิ่งคัก
ใหญ่เด้อ
เบิ่งดูผู้ขาน่ะ
ขาหนาสมบัติใหญ่
อืม
อืม
อืมโพดโพ
ไปโรงเรียนก็มีแต่ไห้มา
แม่นบ่
หมู่ตี
ใหญ่เป็นบ้าเรายังหายอยู่
หมู่ตี
โอ้
โง่แท้
<coughs> เขาคันแข้วเบิ่งทรง
ที่โง่แท้
เออ
ใหญ่ปานนี้ยัง
บ่ผู้เฮ็ดน่ะเฮ็ดอหลี
อ้อ
เออ
ใหญ่ปานนี้ก็ยังให้หมู่ตีอยู่โพดโพเด้อ
อืม ชั้นใหญ่ เท่เนาะ
บ่แล้ว
ปวดทอง
เบิ่งลาวน่ะบ่แพ้หมู่นะบ่อยากเฮ็ด
อืม
จะอยู่ห้องไหน
เออ
บ่สู้
ตีนใช่แล้วทำ
บ่สู้ไผดอก
ปวดสามแหละแล้วก็เก่งอยู่เด้แต่พอปวดสาม
ทึมโลด เขาปบไว้แล้วกันเก่งเออ
เขียนชื่อตัวเองได้หรือบ่ได้เลย
แม่นซะบ่ โอ้ย ตั๋วแม่ใหญ่บ่จัก
เขียนชื่อตัวเองบ่ได้ห้องปวดสามสิชื่อโอ้ยแล้วแล้วคันนั้นน่ะ
ปสามบอ
ปวดสามเออปีนี้
ไอ้ทำ ไปได้ไหมไปโดดน้ำ
ไปฮะกลับไปตูนน้ำ
มันหนาว
ไปบ่
โอ้ยเย็นน้ำแข็งได้บ่วะ
เอ้า มันหนาวบ่ <laughs> เออ บักอ้วนมันบ่ได้หนาวดอกอ้วน
อ้วนบ่ได้หนาวเด้อคันว่าบ่หนาวก็ซอดช่องคุณเด้อนี่น่ะ
มันนอนเมื่อคืนนี่นะ เหือมันแตกสะเลยเมื่อคืนนี่นะ ป๊าดโต เราโลดหนาวลมพัด
<laughs> ผลนะ
บ่ละคนอ้วน
ไม่แล้วก็ตุ้มผ้าห่มมันนะนะ
อยากว่าได้ใช้ว่าอันนี้
เอาอีก
มึงหากะตื่น
ก็แค่ แค่กระตุ้มผ้าห่มอันนี้นะ
ลงไปนอนอยู่ตูบหนาวจนว่า
บ้านเหรอ
คดก็จ่อใส่ยอกจนสิเป็นไข้
โอ้
เอาเลยไป
ลมบึ้มบึ้ม
ไปจังหวะลงไปนอนอยู่พุ่นเนาะอุ้ย
นอนจนบ่หลับ
นอนอยู่ในตูบหั้นน่ะก็ยังหนาวเลยมื้อนี้นะ
โอ้ย
บ่ได้คืนก็หนาว
ลมเย็น
มาอย่าง
อยู่แล้วคืนน่ะ
มากินขนม
อ่ะ
นอน
อ่ะเสียขนม
มาเล่นน้ำ
อ่าเอ้ยเขาชวนบักข้ามเพราะว่าร้อยหนึ่งก็บ่ลงเพราะว่า
พู้นไปนั่งเถียงแม่ใหญ่พู้น ไปนั่งกินอยู่พู้น
ลงผู้เดียวเลย
โตโลดบ่
อืม
นอนโพนอนโพ
โอ้เป็นหวัดไอ้อู้ย
เพื่อที่ซื้อซบแล้วก็ลงโลย่างย่างย่างแต่มันสิจมยัง
อืม เนี่ยสิมาเล่นน้ำบ่ หืม
มันจมไหนเอ้ยสิจมยังจมแล้วก็ลงอยู่พื้นน้ำหมดแล้วเฮ้ย
ใช่ดอกมันบกแล้วบ่
เอ้ยสิจมแจ๊
โอ้ยเย็นจำน้ำแข็งบ่ได้
น้องน้ำเราหาก็เปิดน้ำใส่
หาโลซาหวานตลาดผิดนะ <laughs> งามงามเมื่อกี้เนาะ
นักเทิดนักเล่นโยนตลาด
หิวบ่
แห้ง
แห่งนี้
ขึ้นเฮ้ย
ถือกว่าเฮา
มีแต่หน่วยแบบ
เฮ้ยเอ็งหิวบ่ขึ้น
มีแต่หน่วยแบบนี้อะ
เบื้องละหาโลเอ็งหิวนะ
ห้าโล
อืม
อีหยัง
ละเศร้าบาท
มักกะโพดนะ
นี
ฝากอันนี้
่
นักนี่
เขาชีวานในซ้ำสิเมาเอาไปเข้าครัวแล้วเฮ้ย
นี่นี่แบบนี้ เขาเมาไปประมาณ สามสิบสี่สิบโลบอก
นี่หมากใหญ่
เออไปเข้า
เขา
จำนี่
ครัวครัวใหญ่
เอาลงอุบล
อืม
ก็แม่นน่ะมันถือเดี๋ยวนี้นั่นมันหลาย
เนี่ย
เราปลูกเองเราใหญ่เรา
ประมาณเต็มอันนี้แล้วเศร้าบาทห้าโลเฮ้ย
หัวมันลายกูนี่ได้กี่ลายกูนี่หิวบ่
เนาะ
โพดโพเนาะ
พุงหูใหญ่อะ
อืมหาโลจะก่อน
บ่ช่วงนี้มันหลายเด้หมากอันนี้นะนี่
เอามาขายอยู่บ้านเฮาโลสิบห้าบาทยังได้
ทำมิตรหน่วยมึงนะ
คิดว่าหาสิบบาทแล้วว่าหาเช้าบาท
อืมโอ้
เอา
ใจเน่าอันนี้ก็เนาะโอ้โห
แนวนี้แล้วเอาปนกันน่ะจั่งว่าเอาไปปลูกนั่นสามพันยาย
แมว
เออ
นี่แหละได้แม่นแม่นเบิดนี่
บ่ยายรวยเนี่ย
ฮะ
พ้นบ่
อ่ะ
บ้า
เจ้าจะฝนนี่หมากอันนี้ก็เอาต่างหากนี่หมากอันนี้ก็เอาต่างหากนี่
นี่มันงามยาย
นี่
เออมันนานนานเละแหละนี่
แยกโลดตัวนี้เนาะ
อืม ปลูกให้มันได้พันเป็นแล้ว
จั่งว่าไปปลูกนั้นได้สามอย่างเลยนี่แหละได้เบิดสามนี่แหล้ว
บ่
เจ้านะจะได้บ่สามบ่
ข้อว่าผสมนั่นแล้ว
แม่น
อืม
อันนี้จะได้อยู่นี่นะ
<laughs> ได้เบิดสาม ได้
อันนี้ก็ได้บ่
อันนี้น่ะสองขุม
เออจะว่าปนกันแล้วข่อยเอาน้ำสลุนจะว่าหมากถ่อปูมือนี่น่ะเอาลุหล่อมันได้หลายสิเด้
เอามาแค่เลยอัน
เอาไปอันนั้นตำใส่บักหุ่งอันนี้นั่น
เออ
อันหมากน้อย
ตามเข้าไปคิดดูตามน่ะมันหลาย
แต่ว่า
แข้งจะไปพวง
มันต้นมันงามแล้วมันหมากใหญ่เฮ้ยหมากน้อยมันจะรุ่นน่ะแล้ว
คือมาพวงพวง
แต่มัน
หนึ่ง
เดี๋ยวของข่อยน่ะ
อืม
อีกขั้นหนึ่ง
ของยายลี่น่ะ
กระยามัน
เลย
เก็บอีหยังยายลี่คือเห็นคุกเห็นต้น
อู้ เก็บไปใช้กับบ่เบิด
กระยามันอาจจะเห็ดผสมพันธุ์เอาส่วนหนาเห็ดแยกบัดนี้
อืม
ตัวนี้ผสมพันธุ์ตัวนี้ผสมอีก
ขอแยกไว้ได้ขอได้ละสองหมากอันนี้นะ
มันมันก็สิมีทุกขุม
ส่วนหนาจะสิแยก
บัดนี้นะเราไปปลูก
ได้คุ้มเดียวแล้วเอาออกแต่อันข้างมักแตงทะรุ่นน่ะ
มันเลย มันบ่ได้พันหนึ่งหรือพันหนึ่งหรือบ่เห็นเดี๋ยวนี้นะ
ร้ายหนักเนาะ
มะม่วงซอบ่นะหรือมะม่วงอิหยัง
หมากแหลมๆอยู่คือหมากกับสตรอเบอรี่
บ่แม่นจักเขามองซะ
ม่วงป่านะ
โอ้ยเฮือนห้างที่ตายอึดกินเฮือนห้าง
อื้อ
ใหญ่แล้ว
อันนี้นะ
เออม่วงค่ำบ่
อือ
ตัวมันเป็นก้อน
ม่วงปุ่มอะ
เออมาส่งปุ๊บนี่มันบ่เนาะ
ตัวมันแก่นก้อนดิ
มันน้อย
หมองซ้อมกันอย่างอันนั้น
พันน้อยบ่เอาลายติ
บ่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 มัก
<laughs> พันน้อยเนาะ
เอออันทะรุ่นนี้สมัครน้อย
มันเปลือกบาง มันบ่แซ่บนะ มันสมอยู่มัน
นี่กันได้กับพันนี่ข้อยก็บ่ทันได้คือกัน
พันนี้เนาะ
อืม
พันดูแบบหนึ่งอีกพันดู
เออปีแล้วนี่ข้อยก็ได้จังว่าจักไปไหว้ไสแล้วก็บ่ได้บ่ได้หว่านนั่นนี่
อันนี้แบบหนึ่งอันนี้ก็แบบหนึ่งอันนี้นะ อันนี้ก็แบบหนึ่งแบบหนึ่ง
ยายบุญเจ้าบ่ได้ลงไปเบิ่งแสงบ่
อยู่ไปเที่ยง
มีติมีติจะบุญเราบ่ได้เบิ่งนำแน่
ให้ใกล้ตัวบีบแล้วเรื่อย
เออใส่ก็ค่อยมักนะ
ตอนไปเกลือใกล้เอาไปให้ใกล้เด้อนี่เด้อสนามสิแย่ตัวนี้ประชุมซะก่อน
ๆหยังอยากกินขนมน้ำเขาของชอบ
อ้าว
พักเหรอมา
เอาไปล้างน้ำก่อนบ่ยายหรือแนวใด หรือว่าไปตากไว้บ่
ล้างก็ได้ก่อนนะล้างก่อน
อืม
ละ
ข้อยก็
ใส่แยงนั้น
ล้างแล้วก็ใช้แยงแล้วก็บีบออก
ใส่แยงหอยไว้มันก็แห้งนัดตากหน่อย
ไหนก็ได้มันบ่ไปบ่มามีแต่ขึ้นให้เบิ่งซื่อๆแล้วก็บ่ได้ไปไสหม้องเก่าน่ะ
มันบ่แม่นกระสือ
อืมจัก
เขาเห็นเขามันไปอยู่เขาเห็น
ถ้ากระสือมันกับ
เขาเห็นแต่ใดแต่ไรมาแต่เขาบ่ได้สังเกต
อันนั้นแล้วหน้ามันก็อยู่ทาง
เขาอะ
จักแล้
ในเขาเรียนแล้วก็ยังว่าแถวแถวบ้านมันก็มีคือกัน
ว
ถ้าเรียนเราก็เรียนเลยเลยนี่มันโตอยู่บ้านก็ได้มาดู
เข้ามาคือไสเนาะ
แต่แล้ว
ขายฝักละสิบบาทบ่บักข้าวโพดเจ้าน่ะยาย
เห็นแต่ได้มาอิหยัง
แม่นซื้อร้อยนึงก็แถมหมากนึง
<coughs>
<laughs> ฟังสิบบาท
ก็เดี๋ยวชุข่อยก็ไปเยื้องที่โพ
นี่ถ้าบ่อยากได้
อันมันสิมีอิหยัง
ข้อยขายฝักละซาวบาทข้อยน่ะ
มันยังบ่ทันได้แก้มันได้อันเด็ก
มันก็ดีแต่ว่า
ห่วยย้านแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อีวอนมันไปอะไรวอน
แต่กี้มันบ่เห็นเฮ้ย
ขายให้เอฟ
โอ้ยมันจะแปลกได้บ้างหลายๆวาน
ซี ไลฟ์สดขายให้ เอฟ ซี
เออ
ฝักละซาวบาท
มันก็ดีนะ
<coughs> มือบอกม่อนเอิ้นนะบ่
สวบ
เออคอยดปัดอันยังคือสิไข่อยู่
เขาไปเยี่ยงนกแล้วคอยน่ะไปเยี่ยง
ไปซะเหรอ
กลับมานะเด้อ
คนละเรื่อง
ยามออกจากหั้นนะ
เขาเห็นกูมือกูมือเลยคือบ่เห็นดูมาสู่ไปเลี้ยงตักแตนพวกกลุ่มนี้จะได้
อย่าคนยากกับ
เก้ามืดละมากูมืด
จะรุ่นว่าเว้าได้อยู่ความมันยัง
ก็บ่มีผู้มาได้
อืม
ปดมืดมาก
เดียวนี้
มันกำมากำมามันไปบ่
มืดมาก
บ่มีไผกล้าไปเลยบ่
โอ้ย
ไปแต่ก็ไม่เชิญแล้วเขาไปลงไปแต่นั่นแหละดอนหน้าบักเลิงอีกแล้วเท่านั้นแหละ
อืม
ไปทางภูมีพีผู้
ขณะนี้ก็อยู่ชายนี่บอก
อืม กัน
ทาง
มัน
แม่เชิญ
คุณบ่มี
ลงหา
กัน
ผี
อืม
มาสู้มือน่ะแม่เชิญมิดผูกสับไปตั้งผูกกับผัวเฮ้ย
ทางคุณบ่มีผีเลย
อืมก็คือ
ซ้ำนี่เอาได้อีบ่แนวมันอันนี้ได้ค่ะ
แม่เชิญก็ว่าข้ามมากข้ามมากกับย่านคือกัน
เฮ้ยเอาแนวมันได้จะบ่ทำ
โอ้ยกันได้ก็ให้ได้ก็ได้บ่ได้ก็ได้
มาให้กูกินด้วย
หาโลร้อยนี่ อยู่บ้านเรายัง ขายโลละ
เออใบตองมันล่นเลยเด้
สี่สิบพัน โลละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
อยู่บ้านเรามันก็เนาะ
มันก็อยู่ตามใบตอง
มันอึด
หาโลร้อย
มาแน่เที่ยง
กินบ่ว่า
บ่เหลือ
รวยรวย
นี่เอาหน่วยใหญ่เนี่ย
เป็น
ไม่เหลือว่าจะไม่กิน
นวดด้วยจะได้เลย อันนี้จะรุ่นโบราณว่าอันนั้นได้
ถ้ากินก็ต้องเยี่ยมครับใช่ก็ต้องสัก งวดพวกกินบ่แต่บักคือต่อเนี่ยงามงาม
เรียกเรียกว่ามานะ
ให้ยังกินอยู่บน
จะไปเทกิน
หาล่างหาล่าง
กินต่อแล้ว
โอ้ยชีวิตบ่แนวกินมันบ่อยาก
กามาเนี่ย
อืม หาโตผง
ไปผู้ยาก
หกโต
มาอันเกอรี่แน่ มาตะลุนแน่
ในเฮือนนี่นะก็สอง
ตัวนี้ห้องคอย
ผู้ละสองผู้ละสามโมง
อืม
ตัวนี้ห้องตะรุ่น
หลาย
รุ่นกับสอง
<coughs>
ได้มาอีกแล้วห้องคอยนะซองเดี๋ยว
อืม
ได้ผู้ลงวังหนึ่ง
อยู่บุรีอีกแล้ว
ได้ลูกอยู่เลย
แล้วก็ตัวชงหมาก มาต่ำเขาจะเครื่องเลย
กูมืดมาได้อยู่เป็นยามเป็นเป็นผู้ยาม
อืม
กำลังผ่าน
โอ้มันค่ะ
ไม่เห็นอย่าง โอ้
หาผ้าให้แมวนั่นทำ นั่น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 ยื้อเอานั่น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 มันลุงมันบ่อยนะ นั่นแหละ
ดีเลยคือ
ตัวนี้กับเขา
บ่มันบ่นัก
ลาไปลงไป ขึ้นกับดำดัก ที่หอดหมกลังหมกไรดำดัก ให้บดมือบดคืนโอ้ย
อยู่ในในบ้านนี่บ่อลิสเนาะ
อยู่ในบ้านนี่แล้วบ่แล้วมาเบิ่งยังบ่ทราบว่า ตรงตีนไปคล้องอันนิ้วตีนมันจนว่าไข้อึ้งลึงจะบ่จังไห้จังห้องสั่นดีๆด้อยๆอยู่
เดี๋ยวเสือ
ว่ามันให้เจ็บอีหยังมันเจ็บอิหยังจะฮอดมื้อเช้าจังเบิ่ง
แต่มันเป็นหยัง
ว่าทรงตีนไปคล้อง ไปคล้องนี่ก้อยตีนมันน่ะนะจนไข้อึ้งลึงอยู่
<laughs> โอ้ยจะแม่นสาดเนาะ
โอ้ก็ตั้งว่าบ่ได้เบิ่งเนาะ
มันสั่นด้อยๆอยู่มันไห้มันไห้แล้วไห้เจ็บจะมาเจ็บอีหยังเด้วะ
<laughs>
ทรงตีนนั่นแปลกอยู่มันยังเหลือแต่เบื้องเดียวเหลือแต่เบื้องเดียวแต่มันคล้องอะนะนะมันไว้ คล้องนิ้วตีนมันไว้
ให้แล้วเจ็บแล้วแหละแล้วกูสิให้ก็ให้
มื้อนี้ก็บ่ได้นอนได้ฮะ โอ้ บ่ได้นอนเลย เอากุ้มวันนี้แหละบ่สมมุติคือบ่ได้เฮ็ดอิหยังหยังวะ
เออเอาผ่าสแลนมาขังไว้บ่นี้เนาะ
มาดามพลพาเด้
ให้หันแล้วเฮ้ย ถ้าลูกเฮามันก็ยังให้เนาะ เป็นจังได
เอาขึ้นมา ขาขึ้น
ปล่อยหายจักดีก็บ่ได้
เอาขาขึ้นมา
ใช่
มันหายโดดเข้ามาปอดมันจั่งสิใหญ่
เออ
ล้างหายมันที่ได้ยินเสียงยังไงมันก็หาย เดี๋ยวนี้เห็นที่เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้บ่รับ
แซ่บอยู่นี่
เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นเดี๋ยวเบิ่งอันนี้
และ
แซ่บทุกอย่าง
บ่
หนึ่งเขา
หมากกะทันเขาบ่เป็นเนาะ หมากกะทันเบิดแล้วเนาะ
กินสักอย่าง
จัก เป็นหยัง
มันอยากเข้า เป็นวัดนะ
มันอิ่มจังเสียว
พอแล้วก็ยังบ่รีบ